เดี๋ยวเรามากันอีกหนึ่งงานประเพณีค่ะที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้นำต้นเทียนพรรษาไปร่วมงานประเพณีชักพระที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่น้องชาวใต้สามารถที่สีส้มความสวยงามได้ที่บริเวณสะพานนฤทธิ์อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงสิบสองตุลาคมนี้ค่ะ ที่บริเวณธงสีเมืองอุบลราชธานีค่ะคณะนางรำใส่ชุดผ้าพื้นถิ่นประจำจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่ำบวงสรวงศาลหลักเมืองอุบลราชธานีและก็ร่ำบายศรีสู่ขวัญต้นเทียนพรรษาวัดศรีแสงทองที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทแกะสลักขนาดกลางในงานแห่เทียนเขาพรรษาอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่สินำต้นเทียนพรรษามุ่งหน้าไปเข้าร่วมแสดงในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและกะแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีตาม เอ็ม โอ ยู ในการแลกเปลี่ยนประเพณีวัฒนธรรมของทั้งสองจังหวัดในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาและกะงานประเพณีออกพรรษาจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจะเริ่มจัดกิจกรรม ในซึ่งการ เอ็ม โอ ยู นี่นะคะได้จัดกิจกรรมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมารวมแล้วกับปีนี้ก็เป็นปีที่เก้าแล้วนะคะก็มีร้อยตรีสรมงคลมงคละสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้คล้องพวงมาลัยต้นเทียนพรรษาวัดศรีแสงทองเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ตรวจสอบความเรียบร้อยพร้อมกับให้กำลังใจสร้างเทียนและกะคณะก่อนที่จะเดินทางไปแสดงในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและกะแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีนางรำจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารกว่าร้อยคนค่ะเดินทางไปร่วมแสดงในงานนี้นำต้นเทียนพรรษาวัดศรีแสงทองยอดของต้นเทียนแกะสลักเป็นลายบัวกลุ่มสามสั้นค่ะภายในส่วนลำต้นแกะสลักเป็นภาพพระพุทธประวัติปางประสูติส่วนหน้าแกะสลักเป็นภาพ พระนารายณ์ทรงสุบรรณส่วนหลังแกะสลักเป็นภาพพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนายการกันตินันกันค่ะ
แล้ววันนี้เราจะมีการปล่อยขบวนเทียนพรรษาเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วถือโอกาสไปขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านที่สนับสนุน ทางอีสานใต้ของเราเมื่อมีภัย เข้ามา เราก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านครับที่ ได้สนับสนุนครับปีนี้เราก็ มีประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้เจอปัญหาต่างๆ ที่เรานำเทียนไปที่จังหวัดสุราษฎร์เราได้เคลื่อนขบวนไป แต่เราก็มีปัญหาอุปสรรคมากมาย ปีนี้เราได้มีการพัฒนายกเทียนขึ้นสู่รถเครนแล้วก็นำสู่ พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะใช้เวลาสักสองสามวัน ก็แต่ก่อนเราไปกันถึงเกือบสิบวันถึงจะไปถึง เราก็เจอปัญหาอุปสรรคมากมาย แล้วก็เทียนเมื่อไปถึงแล้วก็ทำให้เทียนของเรานี้ต้องมีการซ่อมแซมบูรณะอย่างมากมาย วันนี้เราก็จะเคลื่อนให้ ไปให้เร็วที่สุด แล้วก็เพื่อจะได้ไปแสดงให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ชม แล้วพร้อมกับนางรำของโรงเรียนพิบูลมังสาหารอีกกว่าร้อยชีวิตที่จะเคลื่อนเข้าสู่สุราษฎร์ธานีครับ